สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมสวัสดีเอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
และที่เพิ่มเติมคือสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์
มือนี้เขามีเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์เขาเอ่ยว่าสร้างตำนาน
แมน อีกแล้วนะคะ
หน้าเวทีระเบียบวาทศิลป์เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องมือนี้อ่ะก่อนอื่นนะครับผมอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงมือขึ้นหลังจากน้องเสร็จงานน้องก็ส่งงานนะครับผมบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูฮักแพงหลาตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่กันยังฮักแพงหลาอยู่ตลอด มือนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บอถิ่มป๋าหลา มือนี้ล่ะมีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลา ขอบพระคุณพ่อโจอ๋อขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลา ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุชยาสุภาพ ลุงอำนาจ
ค่ะ
และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสให้หลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า มีแฮชแท็กมาลัยบ้านโฮมฮักบ้านฮักลิงน้อย
อืม
พี่อีเกาหลี พ่ออานนท์อ่า เอฟ ซี โตเกียว แล้วก็พ่อท็อป พ่อกำธร พ่อประสิทธิ์ พ่อปรัชญา พ่อสุภชัย แล้วก็ไลฟ์สดแม่ติ่งพ่อยุทธ แล้วก็มาลัยด้านหน้าเวที ขอบพระคุณรางวัลนำใจที่มอบให้ลาเด้อจ้าหน้าเวทีเนาะ และของกินมากมายที่มอบให้ลา นี่นะครับเป็นโพสต์นี
อืมเปิดดูพวงมาลัย
้
ส่งงานทุกวันน้องอิงน่ารักค่ะ
อืม เนาะ
ส่งงานทุกวัน
นี่นะครับเป็นมาลัยจากบ้านฮาร์ด
ค่ะ
ไปละเรื่องทางไหนล่ะ
เลื่อนขึ้น
อ่านี่นี่
อ่า
นี่ ปึ๊บ แล้วที่นี่ มือเนี่ยคืนนี้นะครับ คือวันที่สิบหก
อยู่ที่ไหนวันนี้
คือวันที่สิบหก อีหลาบอกว่ามือแรกมาให้กำลังใจลานะเด้อจ้า มือแรกพอกันอยู่อบตหนองหมาก อยู่อบตอบตหมากเขียบ
อยู่ศรีสะเกษบ่
อบตหมากเขียบนี่ แต่สิอยู่ศรีสะเกษนะ
อืม
ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อบตหมากเขียบ
คิวงานวันนี้วันที่สิบหก
หก หก
สิบหก
อ่า อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษก็อยู่บ้านเกิด
เออเมืองศรีสะเก ษนะ
อยู่บ้านน้องพอดี
อยู่บ้านน้องพอดี
แล้วที่นี่ครับผมคืนนี้ อ่ะ มือเนี่ย มือคืนเมื่อวานนี่แหละ อุ๋งอิ๋งสิไปนอนบ้าน
อ่านะ
พอเสร็จงานเมื่อคืนนี้แล้ววันนี้จะไปนอนบ้าน แล้วหมอลำระเบียบวาทศิลป์แสดงอยู่ที่วัดหนองคูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพอดี
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเลย
อืมบ้านน้องคูใช่ เล่นที่บ้านน้องคู
อ่า อยู่บ้านหนองคูอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งพอดีเลยอ่ะ อุ๋งอิ๋งกับแวะ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจทีมงานคณะระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ไปหาไอโบวัชระพร้อมไอไส้เพลิน
ค่ะ อ่า อ่า
อุ๋งอิ๋งบอกว่าตอนหนูเข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะมีพี่โบกับพี่ไดมอนด์นี่แหละที่เป็นคนสอนล่ำสอนฟ้อนให้แหมสองคนนี่จะค่อยสอนค่อยอันนี้ตลอดเพิ่นกับบอลืมบุญคุณของพี่โบเด้
ค่ะ อืม อืม อ๋อแต่ก่อนนั้นพี่โบนี่คืออยู่สาวน้อยอ๋อ
เออ อยู่สาวน้อยแล้วพี่โบกะลงจากสาวน้อยไปอยู่ระเบียบอ่าไปอยู่ระเบียบ
ลงจากสาวเกตอ่า ค่ะค่ะ ค่ะก็เลย
ตอนนี้กะ อุ๋งอิ๋งกะได้ได้มีโอกาสไปหาพี่โบพอดีเพิ่นก็คิดฮอดกันเด้ตอนสมัยพี่โบวัชราว่าประกาศมาลาออกอุ๋งอิ๋งจนน้อยอุ๋งอิ๋งน้อยมากว่าเอ้าพี่โบสิทิมกันแล้วอืมสิทิมลา
อุ๋งอิ๋งก็เลยมาให้กำลังใจ อ่า อืม อืม อื มคือบ่อยู่นำกัน แล้วช่วงเตยล่าบ่หรือช่วงหยังนี่ที่น้องมานี่
นาสิใกล้นาสิใกล้ๆตีสี่ตีห้านั่นล่ะเออใกล้ๆเตยล่านี่ล่ะ
ไกลๆเนาะ เนาะ ไกลๆสิแจ้งเนาะแต่ว่า
แต่ว่าก็บ่เตยล่าดอกเพราะว่าผู้เฒ่ายังนั่งเบิ่งอยู่ประมาณตีตีสามประมาณนี้เนาะตีสองตีสามเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นยังนั่งเบิ่งอยู่คอมเมนเตยล่าน่ะผู้เฒ่าก็สิกราบแล้วก็จะมีแต่คนที่จะแดนเอออ่ะเปิดเป็นบางช่วงนะพี่น้องใจล่ะ
คนยังหลายอยู่เออ ตีสามตีสี่เออ อืม เอาวัยรุ่นแน่เออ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  อ่ะเปิดด้วยโจเอาโจ นี่แหละเปิดไปเลยแมนช่วงที่น้องไปให้รางวัลน้ำใจพวกพี่ๆหน้าบนเวทีพวกพี่บนเวทีสิ
นี่แม่นบอ ครับผม อืม พี่น้องครับ
อืม
วินาทีที่อุ๋งอิงก้าวเข้าไป
อืม
แฟนคลับที่เห็นและจำอุ๋งอิงได้จน
จำได้
จนตะลึงแฟนแล้วเขาก็คิดว่าเป็นอุ๋งอิง
เออพากันถ่ายรูปถ่ายคลิป แมน
เขาไม่คิดว่าอุ๋งอิงจะมาอยู่ตรงนี้
ใช่
แม่นบอเขาว่าเพราะว่าอุ๋งอิงปกติก็ใส่ชุดเพชรชุดหยังแต่วันนั้นน้องก็แต่งหน้าวันนี้
ใช่ ไปแมนแบบไปน่ะ ต้องเวลา
แต่งหน้ายังไม่ได้ล้างหน้าเออแล้วก็มัดผมใส่เสื้อขาวอืมแต่เขามั่นใจว่าเป็นอุ๋งอิงย้อนหยังคนติดตามไปเยอะมาก
แมน แต่งตัวธรรมดา ใช่ครูหมออิงพ่อแม่
เออคนติดตามหลาย
ไปหมด
อ่ะขออนุญาตนะครับผมคลิปจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน
อ่ะ
Official นะครับ
ค่ะ
นี่มีเจบีกับไปเซียนนท์กับไปไปกันหลายคนครับ
อืมแม่น้องอิงกำลังไป
เนี่ยเห็นไหมคนหันมาดูเยอะมาก
อืมเอ้า
เขาติดจำน้องได้
อืมเฮีย
นี่พี่น้องให้ทุกคนเลยนะบนเวทีน่ะ
เออ จำได้
แล้วศิลปินอยู่บนเวทีบางคนกับถือกล่องมาถ่ายรูปคุณเด้แล้วพวกแม่เอามาถ่ายรูปกับน้อง
บ่ ถูกเหมือนใจกันด้วย mini heart
เจอเอฟซีเจอเอฟซี
เอาหน้าเวทีเอฟ ซีหน้าเวทีโอ้ครูบริกันด้วย ขออนุญาตด้วยจ้า
แต่หลังๆเวอันเวทีหมอลำมันสิมีอันนี้มากันไว้แล้วเนาะมื้อนั้นเฮาไปเบิ่งเสียงวีหกเนาะ
แมนแมนระวังคนตกไอ้
อืม แม่นแม่นระวังบ่ให้คนเข้าไปใกล้โพด
หมอลำตกแมน โอ้ช่วงนี้กันไอ้ลำโพงไว้เนอกกลัว
อืมอืมอืม
ฝนตก
พายุเข้าได้ช่วงนี้
แมน อืมเพิ่นเอิ้นลงมาเบิด
อุ๋งอิ๋งบ่เพิ่นว่า
เออ รู้จักเบิดแล้วค่ะ
นี่เอิญมาเบิดทุกคนเลย
อืม
พอน้องให้ฝั่งนี้เสร็จแล้วน้องก็จะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม หลายเบิด
อ๋อคนถามว่าเล่นอยู่ไสงานอยู่ไสเรื่องงานเราบอก
อืม
อ่ะขอขามตัวนี้ไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ ตามตอนให้ติปอีกอยู่
นี่ไงนี่เพิ่นสิลงเวทีเบิร์ดเด้น้องก็เอิ้นขึ้นมาเบิดเลยเด้คนที่ยังไม่ได้เนี่ยเห็นไหมวิ่งเลยอ่ะเบิร์พี่น้อง
เออแลนน้ำแลนน้ำ โอ
น้อง้แลนน้ำเพราะว่าเขากำลังสิลงเวทีพอดี
แลนน้ำเข้าสิลงเออยังพอได้ได้
อืม
ผู้ท่านได้ได้
อืม คือน้องตั้งใจแล้วแม้ว่าน้องจะให้ทุกคน
เออตั้งใจใส่ทุกคน อืม มันดีเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายรูปน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
ถ่ายรูป
นี่กลับมาให้เบิร์ดแล้วก็มีอีก
เอิ้นมาให้เบิด
moment หนึ่งพี่น้องครับ moment ที่ เราเห็นแล้วเราก็จะน้ำตาไหล อุ๋งอิงไปหาพี่โบ
หลังเวทีเหรอไปหาหลังเวทีเหรออ๋อหน้าเวทีเหรอ
นี่ไม่เลยหน้าเวที เพราะว่ามันออกมาเอาออกมาคนละฉากอ่านี่
อ๋อ
หาพี่โบวัชระ
ขยายเออ
นี่นะครับ
โอ้ เอาพวงมาลัยหายเลย
อื ม
อืม น่ารักแฮง
นี่ให้พี่โบถ่ายรูปลงมานำ
ค่ะ
ก็น้องก็มาโพสเด้ น้องก็เอามาโพสใช่
บ่ อื
อืมอ่ะนี่คือโมเมนต์น่ารักน่ารักพี่น้อง
ม
เดี๋ยวสิเอามาเบิงโพสมีพระเอกโบวัชระแชร์ออกไปด้วย
ใช่ไหม
โอ้อ่านแล้วน้ำตาสีไหลพี่น้อง
มีคอมเมนต์ นี่ไงคอมเมนต์กันด้วยกัน
นี่น้องบอกว่าคำว่าอ้ายกับน้องก็ยังคือเก่าคิดฮอดอ้ายหลายๆแฮชแท็กไปหาแท็กไปหาโบวัชระ
อื
อุ๋งอิ๋งเป็นคนโพสต์
ม
เออคำว่าอ้ายกับน้องก็ยังคือเก่าว่าสั้น
ค่ะ
ฟ้าขนขนลุก
อืม
คิดฮอดอ้ายหลายๆ โบวัชระอ่าแล้วโบก็แชร์ออกมา ขอบคุณอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงน้องสาวอ้ายฮักแพงคิดฮอดคือเก่างานหลายดูแลสุขภาพเด้อทางนั้น ขอให้อีหลามีคนฮักเพิ่มขึ้นทุกมือ เดินทางไปงานก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อแฮชแท็กมีโอกาสอ้ายสิไปให้กำลังใจเด้อโอ้โห
ค่ะ อื
พี่น้องครับ
ม
อ่า
น้องสาวมาให้กำลังใจเนาะอ้ายคือสิประทับใจหลายเนาะโอ้ยเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นยังจำได้เนาะว่าแต่กี้เพิ่นอยู่นำกันว่าอ้ายสอนรำสอนเต้นสอนหยังเนาะอืม
อืม อีหลี อืม อืม อุ๋งอิ๋งบ่เคยลืมบุญคุณอุ๋งอิ๋งเว้าถึงตลอด
นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วก่อนที่สิเข้าไปงานอุ๋งอิ๋งก็เว้าถึงคือกันเว้าถึงพี่โบนี่แหละเฮาได้ฟังแล้วเฮายังรู้สึกว่าเออปลาบปลื้มกับน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเป็นคนกตัญญู
อืม อืม ใช
แม้แต่บอกว่าบุญคุณเล็กๆน้อยๆน้องบ่เคยลืมนะรางวัลน้ำใจหน้าเวทีน้องก็มาโพสต์ขอบคุณตลอด
่ อืม ค่ะแมนแมนอืม
เนาะ อืมนี่แหละครับเป็น
จนเอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าโอ้เห็นแล้วก็น้ำตาไหลนำเนาะดีใจที่เพิ่นมาหาพี่โบของเพิ่นจั่งซี้แหมดีใจที่เพิ่นมาให้ทิปหน้าเวทีพี่ๆอ่าระเบียบทุกคนเนาะอ่าในช่วงนั้นอืม
อืม ครับ อืม พี่ๆระเบียบนะครับ ศิลปินในวงระเบียบกับปลื้มใจนะครับที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาให้กำลังใจเพิ่นถึงหน้าเวที
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเพิ่นล่ำบ่เพิ่นล่ำเรื่องอย่างบ่ม่วนม่วนเสียงแหม
อืม บ่เอาเอาก่อนให้
ตอนที่อุ๋งอิ๋งแลนน้ำอันไปให้ติ๊บแหม
อ๋อ อ๋อแม่นแม่นแม่นเห็นอยู่ช่วงนั้น
ช่วงล่ำแหมอู้เสียงพี่น้องครับ
เสียงดีขนาดเลย
เพิ่นล่ำคนละทำนองตัวสองวงทางอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นล่ำอันนี้
อืม
เป็นลำเพลินแต่ถ้าเป็นอัน
อืม ทางระเบียบจั่งใด
ระเบียบเพิ่นสิล่ำทำนองขอนแก่นอ่าล่ำคนละแบบ
อ๋อ พ่อเอเลาก็เป็นคนขอนแก่นบ่แม่นบ่อ๋อ
คนละสไตล์แม่น เราลำทำนองขอนแก่น
สิแม่นสิแม่นอ่า
ถ้าเป็นอันนี้ศิลปินผู้ไทยก็สิเป็นลำผู้ไทยลำอันทางกาฬสินธุ์
อ๋อ อ่าเออ
อ่าก็สิมีลำทางอุบลก็มีเด้บัดเนี่ย มันหลายทำนองอืม
มี อืมหลายทำนองหลายจังหวัดเนาะ
ครับผมอ่านี่แหละพี่น้องครับเฮากับมาส่งข่าวสารดีๆนะครับให้
อ่า
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิลาไปก่อนเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ออกแล้วบ่น้อไปรุ่นกับพี่น้องว่าสิได้เป็นเศรษฐีแล้วล่ะมื้อนี้ล่ะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังใหม่นะครับผมขอไปรุ่นก่อนรุ่นโชคก่อนพี่น้องครับอ่ะ
จะงงละ เออ อ่า ค่ะ ค่ะลุ้นโชคก่อนให้ได้โชคหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้
อ่ารวยๆทุกคนนะครับวันนี้โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ